สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำให้รู้จักกับสายชาร์จ PD Fast Charge นะครับ รุ่น ยู สามสิบ ซี ไอ พี นะครับ รุ่นนี้ออกแบบมาพิเศษสำหรับสาวก iPhone แล้วก็ iPad เลยนะครับ ปลายสายด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น Type C ปลายสายด้านหนึ่งจะเป็นพอร์ตแบบ Lightning รุ่นนี้รองรับกระแสสูงสุดถึง สาม แอมป์นะครับ แล้วก็รองรับกำลังสูงสุดถึง ยี่สิบ วัตต์เลยทีเดียว สาย PD เนี่ยนะครับ ออกแบบมาเพื่ออุปกรณ์ที่รองรับ PD นะครับ Power Delivery ซึ่งสามารถชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ชาร์จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน หกสิบ นาที ไปแกะดูข้างในกันนะครับ แกะกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอสายชาร์จแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ปลายสายด้านหนึ่งนะครับ เป็นพอร์ต Type C แบบนี้นะครับ และปลายสายอีกด้านก็เป็นพอร์ตแบบ Lightning ตัวนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับ เป็นสายที่เส้นใหญ่นะครับ ถ้าเปรียบเสมือนท่อน้ำเนี่ย อันนี้ก็เหมือนท่อน้ำใหญ่นะครับ น้ำไหลได้สะดวก กระแสไฟก็เช่นเดียวกันครับ สายไฟเส้นใหญ่ กระแสไฟก็ไหลได้สะดวก ทำให้เราชาร์จแบตเตอรี่เต็มเร็วยิ่งขึ้นนะครับ สายเส้นนี้เนี่ยนอกจากใช้ชาร์จแล้วนะครับ ยังสามารถถ่ายโอนข้อมูลได้อีกด้วย โดยไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็เสียบกับ iPhone แล้วก็ iPad ด้านนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ iPad นะครับ หรือว่าคุณจะใช้ iPhone นะครับ สายชาร์จเส้นนี้รองรับด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต Lightning นะครับ อุปกรณ์ใดใช้ Lightning ตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คืออะแดปเตอร์แบบ PD นะครับ Power Delivery ของ d-power นะครับ ตัวนี้คือพอร์ต Type C เห็นไหมครับ แล้วก็ปลายสายอีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบกับ iPhone แล้วก็ iPad ของเราได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็ไปเสียบกับไฟนะครับ หรือจะเป็น iPhone นะครับ ก็เสียบปลายสายด้านนี้เข้าไป ตัวนี้ก็ไปเสียบกับปลั๊กไฟได้เลย และใช้งานกับ power bank นะครับ ที่เป็นพอร์ต PD แบบนี้นะครับ นำปลายสายที่เป็น Type C เสียบกับพอร์ต PD และปลายสายอีกด้านก็ไปเสียบกับ iPhone แล้วก็ iPad นะครับ นี่จะเป็น iPhone ก็เสียบด้านนี้ครับ ถ้าเป็น iPad ก็เสียบด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ ในการชาร์จไฟให้กับ iPhone หรือ iPad นะครับ ถ้าหากเราใช้สายชาร์จรุ่นนี้ก็จะเสียบชาร์จได้เร็วกว่าปกติแน่นอนนะครับ d-power U สามสิบ C I P สวัสดีครับ